สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ บุกจับ อะโกโก้ สาวรัสเซียเมืองพัทยา พบไม่มีใบอนุญาต ยี่สิบห้า รายนะครับ เมื่อเวลาเที่ยงคืนนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าแปด พันตำรวจตรีชูศักดิ์ ปิ่นรัตน์ พันตำรวจตรีกรกฎยืนยง พันตำรวจตรีปิยพงษ์เอ็นสาร สารวัตรท่องเที่ยวเมืองพัทยา พันตำรวจตรีปุรเชษฐ์รัตนวิจิตร สารวัตร สืบสวนสภ.จังหวัดชลบุรีนะครับ พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าที่นปภ.จังหวัดชลบุรี เจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา นำกำลังเข้าตรวจสอบอะโกโก้ภายในถนนวอล์กกิ้งสตรีท พัทยาใต้ นโยบายกวาดล้างการค้ามนุษย์ จากการกระจายกำลังเข้าตรวจสอบอะโกโก้จำนวนสองร้าน ร้านแรกชื่อ มูลินโรส สามารถควบคุมตัวชาวรัสเซียพนักงานร้านได้หกราย ร้านที่สองคือร้าน คลาซี่ลันซินเกิล สามารถควบคุมตัวพนักงานรวมทั้งนักเต้นและนักท่องเที่ยวได้ยี่สิบสองราย รวมทั้งสองร้านสามารถควบคุมตัวพนักงานนักเต้นและนักท่องเที่ยว ชาวรัสเซียและคาซัคสถานที่ไม่มีเอกสารประจำตัวมาแสดงได้ทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ราย จึงได้ควบคุมตัวมายังสภ.เมืองพัทยา เบื้องต้นได้ทำตรวจสอบเอกสารการเดินทาง และตรวจสอบเอกสารขออนุญาตทำงานว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่ จากการตรวจสอบพบว่าไม่มี ใบขออนุญาตทำงานทั้งหมด ยี่สิบห้า ราย จึงได้ส่งร้อยตำรวจโทสนั่นโคตานนท์พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต และแจ้งข้อกล่าวหากับนายจ้างรับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ